ครับก็สวัสดีท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมจะเร่งรัดทยอยทำคลิป สองตัวบนสองตัวล่างให้จบก่อนนะครับ อันนี้คลิปต่อไปก็เป็นสองตัวล่างนะครับ วันงวดประจำวันที่สิบหก นะครับสิบหกพฤศจิกา หกสามนะครับ ตัวนี้ก็เป็นชุดสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างตรงนะครับ คือของผมเน้นตรงๆนะครับ ไม่ต้องไปกลับนะครับเล่นสบายๆนะครับหลักสิบนะครับ หลักสิบที่คำนวณได้ของวันนี้นี่นะครับ <coughs> เจ็ด แปดศูนย์หนึ่งห้าสามนะครับหลักสิบนะครับ นี่การันตีนะครับเจ็ด แปดศูนย์ หนึ่ง ห้าสามนะครับหลักสิบ แล้วก็ หลักหน่วยนะครับ หน่วยจะอยู่ที่หนึ่งสองสามหกเก้านะครับ นี่คือหลักหน่วยนะครับหนึ่งสองสามหกเก้า หนึ่งสองสาม หกเก้านะครับ อันนี้เรามาทำยังไงล่ะเมื่อมันได้แบบนี้ เราก็ต้องมาดู ดับ <coughs> นะครับดับ เราต้องมาดูดับแล้วล่ะดับสิบ <coughs> ดับหลักสิบนะครับตามสูตรนะครับ ตามสูตร นะครับ ดับหลักสิบนะครับวันนี้ดันดูนะครับ ห้าแปดเก้านะฮะชนแปดนะครับห้าแปดเก้าหนึ่งสองนะครับนี่คือดับหลักสิบ ดับหลักสิบล่างนะครับ เห็นไหมครับ ดับหลักสิบล่าง นะห้าแปดเก้าหนึ่งสองอ่ะผมตัดนะครับห้าแปดเก้าหนึ่งสองตัวไหนที่มีห้าแปดเก้าหนึ่งสองตัดนะครับ ห้าแปดเก้าหนึ่งสองดับที่หลักสิบ ล่าง ห้า แปด เก้าไม่มี หนึ่ง สองไม่มีนะครับห้า แปด หนึ่งนะครับเลขที่จะเหลือก็คือเลขเจ็ด เลขศูนย์ แล้วก็เลขสามนะครับ นี่คือหลักสิบ <coughs> ดับที่หลักสิบนะครับ <coughs> ต่อไปมาดูดับหลักหน่วยมีไหม ดับหลักหน่วยล่าง ดับหลักหน่วยล่างเรามีไหมเรามาดูกันว่า สูตรดับหลักหน่วยล่างจะเอาอยู่ไหม นะครับ ดับหลักหน่วยล่างนะครับ นี่มาแล้วนะครับดับหลักหน่วยล่างนะครับ นี่นะครับ ดับหน่วยล่าง นะครับเอาอยู่ไหมงวดนี้ นะงวดที่แล้วเอาไม่อยู่นะครับเห็นไหมครับ ก็คือมันออก อะไรสี่ศูนย์นะครับ หลักหน่วยล่างที่เป็นศูนย์เอาไม่อยู่นะครับงวดที่แล้ว เอาไม่อยู่ ฉะนั้นเลขที่จะดับหลักหน่วยล่างเอาอยู่วันนี้คือเลขแปดนะครับแปด สี่ ห้า เจ็ดแล้วก็ศูนย์นะครับแปด สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับ แปด สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ผมจะใช้ตัวนี้เป็นตัวตัดนะครับ ดับแปด สี่ไม่มีนะครับห้า เจ็ด แล้วก็ศูนย์นะในนี้ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียวนะครับแปด สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์นะในนี้เราไม่มีนะครับ <coughs> หลักหน่วยเราไม่มีดับเลย แปด สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับ ไม่มีเมื่อไม่มีครับ จับนะครับจับเลย จับชุดให้เลย เจ็ด หนึ่งนะครับ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หก เจ็ด เก้านะครับจับไว้ก่อนนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้านะครับ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 หก แล้วก็สาม เก้านะครับจับไว้ก่อนนะครับ นี่คือชุดล่างนะครับ ตรงนะครับชุดล่างตรง นี่ก็มาดูแต้มดับ <coughs> นะครับ นี่คือแต้ม นะครับแต้มสิบหน่วยล่างนะครับ ตันดูนะครับ ดับศูนย์ดับหกนะครับวันนี้ดับสี่นะครับ ดับที่แต้มสี่นะครับ เราต้องดูว่าแต้มสี่มีไหมถ้าแต้มสี่มีเราตัดนะครับตัดทิ้งเลย แต้มสี่เรามีไหมเราตัดเลยนะครับ <coughs> แต้มสี่หนึ่งตัวแล้วครับเดินตัด นะครับ แต้มสี่เจ็ดเจ็ด นอกนั้น เหมือนเดิม เราจะทำยังไงครับจะให้เหลือเลขน้อยลงก็ต้องใช้เด่นนะครับใช้เด่นมาเป็นตัวช่วย นะครับ <coughs> เด่นนะครับเด่นของวันนี้นะครับ ก็คือสาม สี่ หก หนึ่ง สิบหน่วยของเรานี่ไม่มีสี่นะครับเราตัดสี่ทิ้งก็จะเหลือสาม หก หนึ่งนะครับ ฉะนั้นเด่นที่มันเหลือสาม หก หนึ่งท่านก็มาดูนะครับสาม หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับเจ็ด หก นะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ หกนะครับ แล้วก็ สาม หก หนึ่งไอ้ตัวนี้เราก็ต้องเอาหมดนะครับ ตัวนี้เราตัด นะครับเราตัด ตัด ตัดนะครับ <coughs> ทีนี้เลขที่จะเหลือ นะครับ เลขที่จะเหลือในชุดล่างตรงๆนะครับเท่าที่วงไว้ นะครับ นี่ครับ ฮะ ชุดล่างวันนี้จะเยอะหน่อยนะครับ แต่ก็การันตีตามสูตรนะครับว่า ไม่น่าพลาดนะครับ ชุดล่างตรงของแอดมินนะครับ ท่านดูนะครับ นี่คือของจริงนะครับทำเองกับมือนะครับไม่ต้องไปนั่งรอจากที่อื่นครับ ก็ขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามนะครับนี่สำหรับ เลขชุดล่างนะครับเลขชุดล่างก็จะได้อยู่ที่สอง สี่ หก นะครับสอง สี่ หก แปด สิบชุดพอดีนะครับสิบชุด ท่านใดที่เล็งอยู่ก็นำไปใช้ได้นะครับเอาไป แชร์ได้ไม่เป็นไรนะครับไม่ห่วงนะครับข้อมูลเอาไปใช้กัน <coughs> ขอขอบพระคุณมากสำหรับ เอฟ ซี นะเพื่อนๆที่คอยติดตามอยู่ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะได้ลงสรุปสามตัวบนตรงนะครับ เพื่อ จะได้ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ได้หาลอตเตอรี่ได้นะครับขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ